นะครับทุกคนนะครับอยู่ของวันนะครับผม ART com นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า MineSurvival นะครับโอ้ยคือบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ได้กลับมาเล่นนานมากๆแล้วนะครับพอดีลืมนะครับไม่ได้จับมาเล่นเลยนะไม่มีเวลาเล่นเกมเจ้าตัวนี้เลยนะครับ และในหัวข้อวันนี้เราจะมาพูดถึงการเรื่องการคราฟอาวุธนะครับของจำพวกประเภทเครื่องมือนั่นเอง นะ ซึ่งการคราฟเนี่ยในเกมเนี่ยเราจะใช้ หลักของ Minecraft ไม่ได้นะ จริงๆมันใช้หลักของ Minecraft ได้ไหม มันก็ได้บางอย่างนะ แต่เนี่ยผมจะขอเรียกว่าการอัพ นะการตีบวกก็คือการตีบวกของนะเดี๋ยวผมขอ ตีตัวตุ่นกันแล้วกันก็เปิดป้อมเปิดไลน์นะพอดีโอ้ยเกม ไม่เล่นมานานครับ โอเคตามนั้น เล่นแล้วก่อน อันนี้ใครอยากดูจัดบ้านตัว G ก็คลิปนั้นผมทำไปแล้วนะครับ มีคลิปทำไว้แล้วนะ ใน playlist นะครับทุกอย่างจะอยู่ใน playlist นะครับอยากดูอะไรก็ไปดูใน playlist เอานะครับเพราะว่าช่องนี้ช่องจับฉายนั่นเอง โอเค ไหนเอ่ย เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง โอเคโอเคใกล้จบยัง โอ้ได้ตังค์มาเยอะเลย โอเคแหละมา ถามว่าทำไมผมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันมีน้องคนหนึ่งเนี่ยทักมาใน วิดีโอของเจ้าม้ายูนิคอร์นนะครับ เขาทักมาถามว่าพี่ครับพวกเพชรคราฟยังไงนะอันนี้ก็ คือจะบอกไว้นะครับการคราฟในนี้ก็คุณต้องมาอย่างแรกที่คุณต้องมีก็คือ โต๊ะคราฟนะครับซึ่งโต๊ะคราฟจะเป็นหน้าตาอะไรประมาณแบบนี้นะฮะโต๊ะงานช่างโต๊ะทำงานนะครับโต๊ะทำงานเนี่ยใช้ไม้6นะ โอเคเมื่อเราคราฟเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาอยู่ที่โต๊ะคราฟตรงนี้นะครับ กดแตะที่มุมขวานะเห็นไหมจะเป็นรูปโต๊ะคราฟกดมานะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ย คือจะทำแบบ Minecraft ไม่ได้นะครับจะทำแบบ Minecraft คือเอาเนี่ย pickaxe คุณวางเพชรแบบนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้จะเป็นการไล่ระดับความนะครับไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับคุณ อย่างแรกคุณต้องทำเนี่ยคุณสมมติคุณอยากได้ พวก ไม้ ขวานไม้นะครับจะได้ขวานเพชรขวานเนี่ย จะได้ขวานเพชร พวกเพชรแล้วก็ดาบเพชรเนี่ยแต่พวกทองเนี่ยอันนี้คือไม่เกี่ยวนะเนี่ยพวกเนี้ยสามอันนี้ครับถ้าคุณอยากได้นะ อย่างแรกเนี่ยคุณต้องมีอย่างแรกเลยคือต้องเป็นอาวุธ ขั้นต่ำของมันแหละอันแรกก็คือไม้นะครับพอไม้เสร็จเนี่ย เอาผมคราฟให้ดูกันคราฟไม้เสร็จนะ เห็นไหมปุ๊บมันก็จะมีนี่มาครับ ที่จริงมันง่ายมากเลยนะครับคุณอ่าน ส่วนมุมขวาล่างจะมีสูตรก็คือมันว่าใช้ขวานไม้กับหิน5เราก็ทำไปเรื่อยนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับน้อง มันบอกอะไรก็ทำนะครับนี่คือครับก็คราฟขวานไปนะครับ อัพไปเรื่อยของมันเนาะ อันนี้ขวานเหล็กทำไมก็คือต้องหาเหล็กหาอะไรครับโอ้ยูฮันไปหนึ่ง เนี่ยขวานเหล็กก็นะครับ คุณอัพไปมันบอกว่าสูตรก็คือใช้ขวานเหล็ก3เงิน3เนี่ยขวานเหล็กก็จะเป็นประมาณหน้าตาแบบนี้นะครับคุณต้องมีขวานเหล็กก่อนนะครับอัพไปอัพไปเรื่อยครับผม ต้นเกมมาคุณเนี่ยคุณ craft พวกนี้ให้ได้3ชิ้นเลยครับ craft ไปเลยนะครับมันจะเป็นอยู่แล้ว นะ เครื่องมือก็ craft ง่ายๆเนาะเนี่ย สูตรก็มีบอกอยู่ครับนี่คุณน้องก็ craft ไปเห็นไหม craft ไปมันก็จะขึ้นปลดล็อกไปเรื่อยเป็นขวานหินตอนแรกเป็นไม้เป็นหิน ดูสีเขียวพอครับแล้วก็เป็นเหล็กเห็นไหม มันจะอัพไปเรื่อยมาแล้วก็เป็นนี่ เป็นขวานเงินนะครับแล้วก็ทองแล้วก็เพชร นะครับน้อง ถ้าน้องใครที่ยังคราฟเป็นก็จะบอกนะครับ แล้วเกราะล่ะเกราะก็เหมือนกันนะครับ คุณต้องมีเกราะไม้ก่อนในเกราะหิน เกราะหินเสร็จอะไรเกราะ เงินแล้วก็เดี๋ยวถ้าคือเกราะเพชรเห็นไหมจะเป็นประมาณนี้ นี่เห็นไหมดูผมคราฟไปดูนะครับ แล้วผมทำอะไรก็คือผมอยากได้เกราะเพชรใช่ไหม ผมก็ต้องมีเกราะทองก็คือเนี่ยผมมีทองอยู่แล้วเกราะทองเนี่ยที่ผมคราฟไว้นะครับในตัว1อัน รองเท้าเพชรเนี่ยก็ต้องมีรองเท้าเมื่อเราคราฟนะครับมันก็จะ หายไปเห็นไหมหายไปนะครับ มันก็จะเป็นอัพแทนนะครับ อันนี้บอกน้องๆไว้นะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับ ก็บ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับใครสงสัยอะไรก็ทักมาถามผมได้นะครับ ครับตามนั้น เดี๋ยวช่องไม่มาจับชายนะครับใครอยากดูอะไรก็กดไปที่ playlist